พลิกฟ้าสยบปฐพี The Legend of Futian ตอนที่ 1065 การตรวจจับ กงซานและกงซวนค่อนข้างสับสนในสนามรบเมืองปีศาจนกยูงเป็นพันธมิตรกับอาณาจักรเมืองหลี่เพื่อต่อสู้กับผู้ปลูกฝังของเมืองจักรพรรดิเซี่ยหรือไม่ ทำไมพวกเขาถึงเริ่มฆ่ากันในทันใด ยิ่งไปกว่านั้นมันไม่ใช่แค่รูปแบบการต่อสู้ที่ประกอบขึ้นจากค่ายเดียวเพราะผู้ฝึกตนจากเมืองปีศาจนกยูงและจากเมืองของจักรพรรดิหลี่ถูกผสมเข้าด้วยกันในรูปแบบการต่อสู้ทันทีที่สงครามประทุการต่อสู้ก็บังเกิด บรรดาผู้ที่มาจากเมืองจักรพรรดิหลี่ซึ่งยังไม่ทราบสถานการณ์ตอบโต้ทันทีเมื่อพวกเขาได้ยินหยวนจินกล่าวว่าเมืองของจักรพรรดิหลี่ถูกซุ่มโจมตีโดยเมืองนกยูงปีศาจพวกเขาจะไม่ต่อสู้กลับได้อย่างไร สำหรับผู้ที่มาจากเมืองปีศาจนกยูงเมื่อเห็นว่าการต่อสู้ได้ประทุและผู้ฝึกตนของเมืองจักรพรรดิหลี่ซึ่งอยู่กับพวกเขาตอนนี้ต่อสู้กับพวกเขาพวกเขาควรจะนั่งรอหรือไม่ สถานการณ์ปัจจุบันจึงเกิดขึ้นทันใดนั้นการต่อสู้อันตุเดือดก็ประทุขึ้นท่ามกลางกองทัพผสมและกองทัพที่เคยเป็นพันธมิตรกันก็โจมตีกันเองทันที และด้วยเหตุที่ใกล้ชิดกันผู้คนจำนวนมากและสัตว์ปีศาจจึงถูกสังหารในทันทีซึ่งทำให้การต่อสู้รุนแรงขึ้น ผู้ฝึกตนของเมืองจักรพรรดิเซี่ยตกตะลึงและมองไปที่สนามรบอย่างมึนงง สถานการณ์เป็นอย่างไร ทั้งสองเป็นพันธมิตรกับพวกเขาไม่ใช่หรือ กองทัพอันยิ่งใหญ่กำลังเข้ามาหาพวกเขาและเจ้าหญิงเซียชิงหยวนได้ตัดสินใจที่จะปกป้องธงของจักรพรรดิด้วยค่าใช้จ่ายทั้งหมดแม้กระทั่งถึงแก่ความตายผู้ปลูกฝังหลายคนก็เต็มใจที่จะต่อสู้จนตาย อย่างไรก็ตามการสู้รบไม่นานก่อนที่อีกฝ่ายหนึ่งจะเริ่มถอนกำลังและดึงแนวการต่อสู้กลับคืนมาพวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่อีกสองกองทัพจะเริ่มต่อสู้กันเองอย่างจริงจัง และกองทัพของเมืองจักรพรรดิเซี่ยก็ถูกละทิ้ง นี้ กองทหารของเทียนและโตเป็นกองทัพที่เก่งกาจและไม่เคยเห็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติเช่นนี้มาก่อน กองทัพที่ยิ่งใหญ่ในพันธมิตรจะสลับข้างกันตรงกลางและหันเข้าหากัน สิ่งนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อน กงซานกงส่วนนี้คือสิ่งที่เจ้าเรียกว่าพันธมิตรหรือไม่หลี่เหยาตำหนิด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาและรุนแรง ให้พวกเขาหยุดก่อนดวงตาของกงซานแหลมคมและถัดจากเขากงซวนประกาศเสียงดังและชัดเจนหยุดการต่อสู้ ตอนนี้สถานการณ์ไม่ชัดเจนและการสู้รบต้องยุติลงก่อน อย่าแตะต้องผู้ปลูกฝังของอาณาจักรปีศาจผู้ที่มาจากอาณาจักรจักรพรรดิหลี่สังหารโดยไม่มีข้อยกเว้นในเวลานี้เซียชิงหยวนได้ออกคำสั่งดังและชัดเจน รับทราบเจ้าหญิงกองทัพจากเมืองจักรพรรดิเซี่ยได้รับคำสั่งแล้วและในทันใดบรรยากาศอันน่าสยดสยองก็ประทุขึ้นพุ่งไปที่สนามรบเบื้องบน ดูเหมือนว่าเจ้าหญิงมีแผนแล้วและดูเหมือนจะร่วมมือกับเมืองปีศาจนกยูง และบิดเบี้ยวซ้ำสองอย่างน่าประหลาดใจอาณาจักรของจักรพรรดิหลี่หลอกล่อ ล่าถอยเสียงของหยวนจินเย็นชามากคำพูดของเซียชิงหยวนกำลังเติมเชื้อเพลิงให้กับกองไฟอย่างไม่ต้องสงสัยการต่อสู้ที่ประทุแล้วจะหยุดลงได้อย่างไรใครก็ตามที่หยุดก่อนอาจเสียชีวิตหากอีกคนโจมตีต่อไป ในขณะนี้หยวนจินเริ่มสงสัยในตัวเองเขาล้มเหลวในการคำนวณที่แม่นยำจริงๆและผลลัพธ์ที่เป็นไปไม่ได้ที่สุดก็เกิดขึ้น เมืองปีศาจนกยูงได้เข้าร่วมกองกำลังกับเมืองของจักรพรรดิเซี่ย หยูเซิงและชาวเก้ารัฐรวมถึงตระกูลของราชากระทิงเขียวเมืองปีศาจนกยูงต่างก็สังหารไปทางเมืองของจักรพรรดิหลี่ในขณะที่ปีศาจที่นั่นเปิดการซุ่มโจมตีและนอกเหนือจากคำสั่งของเซียชิงหยวนก็ไม่มีใครทำเชื่อว่าเมืองปีศาจนกยูงและเมืองจักรพรรดิเซี่ยไม่ได้ตรัสรองร่วมกัน แม้ว่ากงซานและกงซวนเกือบจะคิดว่าพวกเขาบรรลุข้อตกลงกับเซียชิงหยวนแล้วอย่างไรก็ตามใครเล่าสามารถบอกพวกเขาได้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆบูมได้ยินเสียงดังและรุนแรงเหนือท้องฟ้าและรูปแบบการต่อสู้ที่ผู้ฝึกตนของตระกูลปีศาจของเฉาพังทลายลงภายใต้การโจมตีสองครั้งระหว่างเจโลเฟิงและผู้ฝึกตนของอาณาจักรจักรพรรดิเซี่ยจากทั้งภายในและภายนอกปนไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะรักษาความสมบูรณ์ของรูปแบบการต่อสู้ การโจมตีรุนแรงเหนือท้องฟ้ายังคงดำเนินต่อไปการต่อสู้ของเมืองจักรพรรดิหลี่ยังคงล่มสลายหากปราศจากคำสั่งที่เคยมีมาก่อนกองทัพที่ยิ่งใหญ่ก็พังทลายและถอยกลับในทันทีหลี่เหยาเผ่าของราชากระทิงเขียวผู้พิทักษ์เมืองปีศาจนกยูงกำลังเดินทางไปโจมตีเมืองจักรพรรดิหลี่นี่เป็นเรื่องจริงหรือเท็จกงซานพุ่งออกไปและต่อสู้เพื่อหลีกหนีจากฝูงชนและจ้องไปที่หลี่เหยาและถาม ข้าได้ติดตามการเคลื่อนไหวภายในเมืองปีศาจนกยูงและเห็นด้วยตาของข้าเองกระทิงเขียวกล่าวว่าการซุ่มโจมตีเมืองจักรพรรดิหลี่โดยคำสั่งลับของกงซวนจะเป็นเท็จได้อย่างไรและเมืองปีศาจนกยูงต้องการแกล้งทำเป็นว่าเจ้าไม่รู้เรื่องนี้หรือผู้ฝึกตนที่มาถึงความว่างเปล่าก่อนหน้านี้ตอบด้วยความไม่แยแส ผู้คนในเก้ารัฐรอบๆเย่ฟู่เทียนก็หายไปจากสนามรบสันนิษฐานว่าได้เข้าร่วมกองกำลังโจมตีเมืองของจักรพรรดิหลี่ของเรา คราวนี้อาณาจักรปีศาจนกยูงไม่ลังเลที่จะเสียสละชื่อเสียงของกงซวนและสัตว์ปีศาจจำนวนมากและวางกับดักดังกล่าวข้าประหลาดใจจริงๆหยวนจินกล่าวต่ออย่างเย็นชาเพียงว่าไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นกับโลกของอาณาจักรจักรพรรดิเซี่ยและเจ้ายินดีที่จะช่วยเอาชนะอาณาจักรของจักรพรรดิหลี่เจ้าคิดว่าในการต่อสู้เพื่อดินแดนว่างเปล่าเซียชิงหยวนอาจถูกโจมตีโดยเจ้าหรือไม่ เมื่อได้ยินสิ่งที่หยวนจินพูดกงซานและกงซวนก็รู้ว่ามันคือความจริงอย่างไรก็ตามหากการต่อสู้แบบประจันบานเป็นเรื่องบังเอิญอะไรจะเป็นคำอธิบายเกี่ยวกับการโจมตีเมืองจักรพรรดิหลี่โดยปีศาจกระทิงในเมื่อพวกเขาไม่เคยออกคำสั่งให้พวกเขาทำเช่นนั้น แล้วใครสั่งวัวปีศาจ หรือไม่มีคำสั่งใดๆเลยและปีศาจกระทิงได้ส่งคำสั่งเท็จ แสงศักดิ์สิทธิ์เก้าสีส่องประกายบนร่างของกงซวนและร่างกายของเธอก็ปล่อยความเย็นสุดขั้วเธอรู้สึกว่าสถานการณ์นั้นร้ายแรงและน่าเศร้าจริงๆทุกเผ่าจากอาณาจักรปีศาจนกยูงฟังคำสั่งของข้าอย่างระมัดระวังหยุดการต่อสู้และถอนตัวออกจากสนามรบทันทีผู้ใดฝ่าฝืนคำสั่งจะถูกขับออกจากตระกูลกงซวนกล่าวอย่างเย็นชาและแสงศักดิ์สิทธิ์เก้าสีส่องประกายระหว่างสวรรค์และโลกเสียงของเธอบ่งบอกถึงอำนาจและการคุกคามที่ยิ่งใหญ่ ได้ยินเสียงของเธอทั่วความว่างเปล่าปีศาจทั้งหมดรู้สึกถึงความเคร่งขรึมของเสียงของเธอและส่วนใหญ่เริ่มที่จะล่าถอยแต่ยังมีผู้ฝึกตนอาณาจักรปีศาจ 2-3 คนที่ยังคงต่อสู้อย่างดุเดือดต่อสู้เคียงข้างกับผู้ฝึกตนจากอาณาจักรจักรพรรดิเซี่ย ในหมู่พวกเขามีปีศาจที่ยิ่งใหญ่หลายคนในราชวงศ์ สิ่งที่ทำให้รู้สึกหนาวสั่นตั้งแต่หัวจรดเท้าก็คือว่าผู้สืบสกุลของตระกูลราชวงศ์เจียหลัวเจียหลัวเฟิงยังคงอยู่ท่ามกลางการต่อสู้ปีกของอินทรีเบ่งบานด้วยขนนกศักดิ์สิทธิ์ผู้ปลูกฝังหลายคนจากอาณาจักรจักรพรรดิหลี่เสียชีวิตด้วยน้ำมือของเขา เจียหลัวกงซวนตะโกนเสียงดังดวงตาของเจียหลัวเฟิงเต็มไปด้วยแสงสีทองอันน่าสยดสยองดูเหมือนว่าเขาไม่ได้ยินเสียงของเธอและยังคงฆ่าต่อไป ในเวลาเดียวกันเซียชิงหยวนได้นำผู้ฝึกตนเข้าสู่สนามสังหารเป็นการส่วนตัวข้างหลังเธอแสงอันเจิดจ้าของดอกบัวผลิบานเธอเหยียบดอกบัวสีทองอาบในรัศมีภาพอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดราวกับเทพธิดาจิวเทียนที่แพรวๆเมื่อมองเห็น มือของเธอชี้ไปที่สนามรบในความว่างเปล่าทันใดนั้นดาบแห่งความหายนะก็ปรากฏขึ้นฉีกผ่านช่องว่างและผู้ฝึกตนถูกฆ่าตายทันทีด้วยดาบที่แทงเขาในลำคอ โดยมีร่างของเธอเป็นศูนย์กลางพายุแห่งหายนะอันรุนแรงได้ระเบิดขึ้นและม่านแสงดอกบัวที่ไร้ขอบเขตก็เปิดและปิดลงเริ่มจาก1กลายเป็น2 2กลายเป็น3และด้วย3ทุกสิ่งเป็นไปได้ดอกบัวได้บังเกิดในมรรคและทางนั้นก็ละลายแสงแห่งภัยพิบัติทั้งหมด กลีบบัวโบยบินเป็นเกลียวเหมือนดาบที่แหลมคมที่สุดในโลกได้ยินเสียงสัมผัสทางร่างกายขณะที่ผู้ฝึกตนถูกฆ่าตายในที่เกิดเหตุ นอกจากนี้ผู้ฝึกตนที่ถูกเซียชิงหยวนสังหารคือผู้ที่มาจากอาณาจักรของจักรพรรดิหลี่อาจจะเป็นหนทางล้างแค้นให้กับเย่ฟู่เทียน สำหรับอาณาจักรปีศาจนกยูงเย่ฟู่เทียนอ้างว่าเขาสามารถรับธงจักรพรรดิของอาณาจักรปีศาจได้ตลอดเวลาภายในเมืองปีศาจนกยูงและด้วยสัตว์ปีศาจจำนวนมากที่ควบคุมโดยเย่ฟู่เทียนอาณาจักรปีศาจนกยูงจะไม่เป็นภัยคุกคามถึงพวกเขา ในพื้นที่อื่นของสนามรบเย่ฟู่เทียนเดินเข้าไปในความว่างเปล่าและปรากฏตัวตามลำพังในทิศทางหนึ่งใบหน้าของเขาเย็นชาด้วยเงาแห่งกาลเวลาและอวกาศในมือของเขา มีกลุ่มผู้ฝึกตนจากอาณาจักรจักรพรรดิหลี่วิ่งเข้ามาหาเขาเย่ฟู่เทียนเหลือบมองพวกเขาอย่างเมินเฉยร่างกายของเขาพุ่งออกไปและกลายเป็นแสงเจิดจ้าของความว่างเปล่ากฎเกณฑ์ที่กดขี่ข่มเหงดูเหมือนจะพังทลายลงในความว่างเปล่าแต่ก็ยังส่งเสียงทื่อๆอย่างไรก็ตามแสงไม่ได้ลดความเร็วลงหรือหยุดลงและเงาแห่งเวลาและอวกาศก็พุ่งออกมากลุ่มผู้ฝึกตนรู้สึกว่าพื้นที่นั้นแข็งตัวแล้วก็ปลิวชีวิตของพวกเขาประสบกับช่วงเวลาแห่งความเงียบงันและเมื่อดวงตาของพวกเขาเผยให้เห็นถึงความกลัวสุดขีดแต่ละคนก็แตกเป็นเสี่ยง ทันใดนั้นทั้งหมดก็ถูกทำลายล้าง เย่ฟู่เทียนไม่ได้หยุดเลยแต่ยังคงพุ่งไปข้างหน้า ผู้ฝึกตนเพิ่งมองมาที่เขาเมื่อได้ยินเสียงและเจาะคอของเขาโดยตรง ไม่ว่ารัศมีแห่งอวกาศจะผ่านไปที่ไหนผู้ฝึกตนจากอาณาจักรจักรพรรดิหลี่ก็พินาศร่างของพวกเขาตกลงมาจากฟากฟ้าหากปราศจากพลังของรูปแบบการต่อสู้ก็ไม่มีใครสามารถท้าทายเขาได้ ในเวลานี้ผู้ฝึกตนซึ่งร่างกายได้เปล่งความรู้สึกกึ่งศักดิ์สิทธิ์และด้วยลมหายใจที่โดดเด่นอย่างยิ่งบนร่างกายของเขา เขาก้าวเข้าไปในนั้นและเหยียบย่ำความว่างเปล่าและรวมเข้ากับเส้นทางอันยิ่งใหญ่ร่างกายของเขาราวกับอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์และเขาก็รีบไปหาเย่ฟู่เทียน รอยฝ่ามือคล้ายหินโม่ทองคำบดขยี้ความว่างเปล่าลายฝ่ามือเป็นเหมือนนวงแหวนของต้นไม้โบราณนวงกลมบนวงกลมตุบลงไปข้าตั้งใจจะลบทุกอย่าง เย่ฟู่เทียนไม่ได้หยุดเลยแต่ยังคงตีด้วยเงาแห่งกาลเวลาและอวกาศและมันก็เจาะเข้าไปที่ฝ่ามือประกายสีทองเปล่งประกายออกมาและรอยฝ่ามือก็ถูกบดเป็นผงเงาแห่งเวลาและอวกาศได้เจาะทะลุร่างกายของเขาและทำให้เขาแตกเป็นเสี่ยง เย่ฟู่เทียนในสถานะปัจจุบันของเขาสามารถพึ่งพาพลังของตัวเองเพื่อเอาชนะหวังชวนผู้ซึ่งอยู่ห่างจากขั้นนักบุญเพียงไม่กี่ก้าวตอนนี้มีเงาแห่งเวลาและอวกาศอยู่ในมือเขาแข็งแกร่งแค่ไหน หวังชวนเคยกล่าวไว้ว่าภายใต้เส้นทางแห่งสวรรค์เย่ฟู่เทียนยืนอยู่คนเดียวนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความแข็งแกร่งของเขา ภายใต้อากาศผู้ปลูกฝังหลายคนเสียชีวิต ในสนามรบนอกเหนือจากตารางการต่อสู้แล้วเย่ฟู่เทียนและเซียชิงหยวนเป็นผู้ฝึกตนที่เร็วที่สุดจากอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยในจำนวนการสังหารและพวกเขายังเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด2คนด้วย หลี่เหยาและหยวนจินยืนอยู่เหนือท้องฟ้าน้อมรอบด้วยผู้ฝึกตนชั้นยอดหลายคนจ้องมองอย่างเย็นชาไปที่ร่างที่วิ่งเข้ามาหาพวกเขา เย่ฟู่เทียนผู้ต้องการบุกทะลวงกองทัพเพื่อต่อสู้ฝ่าเส้นทางนองเลือดและสังหารพวกเขานั้นช่างประมาทและบ้าคลั่งอย่างยิ่งแต่ในขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจอย่างยิ่งที่เขามีในความสามารถของเขาเอง ในขณะนี้เย่ฟู่เทียนรู้สึกถึงออร่าที่เป็นอันตรายและในเวลาต่อมาเขาเห็นแสงศักดิ์สิทธิ์เก้าสีพุ่งเข้าหาเขาด้วยความบ้าคลั่งร่างที่ไร้ขอบเขตและสวยงามพุ่งมาทางเขาและแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ไร้ขอบเขตก็โปรยลงมาดูเหมือนว่าจะสามารถทำลายทางได้ เย่ฟู่เทียนโจมตีด้วยง้าวยาวและทำลายแสงศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าเขาร่างกายที่น่าดึงดูดใจของกงซวนลอยอยู่ในอากาศจ้องมองเขาอย่างเย็นชา นี่เจ้าทำหรือเปล่ากงซวนดูเย็นชามากและเธอเพิ่งนึกถึงเหตุผลว่าทำไมพันธมิตรนี้ถึงสำเร็จอย่างรวดเร็วเพราะมีกลุ่มสัตว์ปีศาจจออยู่รอบตัวเธอที่ส่งเสียงโห่ร้องในการต่อสู้ในวันนี้โดยมีเจียหลัวเฟิงเป็นผู้สนับสนุนหลักเขายังได้ขอให้ไปที่เมืองจักรพรรดิหลี่เพื่อหาพันธมิตร ก่อนหน้านี้กงซวนไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ภายใต้สถานการณ์ที่เย่ฟู่เทียนและสัตว์พื้นฐานนั้นอินซีวายุทมินทำให้เธออับอายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นที่คาดหวังอย่างสมบูรณ์ว่าผู้ฝึกตนของอาณาจักรปีศาจต้องการฆ่าเย่ฟู่เทียนด้วยความโกรธและทำลายเมืองของจักรพรรดิเซี่ยและสัตว์ปีศาจก็วิตกกังวลในธรรมชาติดุร้ายและดื้อรั้นดังนั้นจึงไม่มีสิ่งใดที่ดูเหมือนจะผิดปกติ เมื่อกงซุนจงมาเพื่อถ่ายทอดข้อความเจียหลัวต้องการที่จะสังหารเขาในทันทีเกี่ยวกับความขัดแย้งเล็กน้อยที่สุดซึ่งสอดคล้องกับธรรมชาติของเขาด้วย ทุกอย่างดูเป็นธรรมชาติมากราวกับว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้น ด้วยเหตุนี้เธอจึงตรวจไม่พบความผิดปกติใดๆแต่ตอนนี้เธอกำลังคิดอย่างรอบคอบแล้วเธอจึงตระหนักว่าสัตว์ปีศาจที่ยังคงต่อสู้อยู่นั้นเกือบทั้งหมดที่เคยไปฆ่าเย่ฟู่เทียนมาก่อน การรับรู้ทั้งหมดนี้ทำให้กงซวนรู้สึกหนาวตั้งแต่หัวจรดเท้า พลิกฟ้าสยบปฐพี The Legend of Futian ตอนที่ 1066 ความพ่ายแพ้ของอาณาจักรจักรพรรดิปีศาจนกยูง กงซวนจำได้ว่าเธอถูกยั่วยุและดูถูกทุกวันที่เมืองปีศาจนกยูงโดยเย่ฟู่เทียนและอินซีวายุมินในวันแรกของการต่อสู้ของอาณาจักรระหว่างเปล่า จากรูปลักษณ์ของสิ่งต่างๆทั้งหมดที่เขาทำคือเตรียมการสำหรับวันนี้ สิ่งมีชีวิตที่มีอำนาจเท่ากับเจียหลัวเฟิงปฏิเสธที่จะฟังคำสั่งของเธอและปีศาจกระทิงก็ลงเอยด้วยคำสั่งปลอมเพื่อนำกองทัพที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลเมืองปีศาจนกยูงเพื่อตัดธงจักรวรรดิที่เมืองของจักรพรรดิหลี่ความหมายก็ชัดเจน ทั้งหมดนี้หมายความว่าอาณาจักรปีศาจนกยูงจักรพรรดิได้พ่ายแพ้ไปแล้วในการต่อสู้ของอาณาจักรระหว่างเปล่าตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อปีศาจกระทิงถูกควบคุมมันจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับศัตรูของพวกเขาที่จะตัดธงจักรพรรดิที่เมืองปีศาจนกยูงได้ง่ายจนพวกเขาสามารถทำได้ทุกเมื่อ อย่างไรก็ตามปีศาจกระทิงไม่ได้ทำเช่นนั้นหรือมากกว่านั้นเย่ฟู่เทียนไม่รีบร้อนที่จะไล่พวกเขาออกจากการแข่งขัน ทั้งหมดเป็นเพราะกองกำลังของอาณาจักรจักรพรรดิปีศาจนกยูงยังคงใช้งานได้จากมุมมองของเย่ฟู่เทียนนั่นคือสิ่งที่นำไปสู่การต่อสู้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาพวกเขา จากรูปลักษณ์ของสิ่งต่างๆที่เป็นอยู่ในปัจจุบันพี่น้องถูกทำให้เป็นเบี้ยตั้งแต่แรกเริ่มนับตั้งแต่พวกเขาเข้าร่วมในการต่อสู้ของอาณาจักรระหว่างเปล่าเป็นการส่วนตัวโดยเย่ฟู่เทียนมันเป็นเรื่องน่าขันและใครๆก็เดาได้เพียงว่าคงเกิดอะไรขึ้นในจิตใจของกงซวนในขณะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทำร้ายเธอมากกว่าคำดูถูกใดๆที่เธอได้รับ ข้าขอโทษเจ้าหญิงสำหรับการล่วงละเมิดทั้งหมดของข้าจนถึงตอนนี้ทุกอย่างยุติธรรมในการต่อสู้ของอาณาจักรระหว่างเปล่าแต่ข้าไม่มีความตั้งใจที่จะต่อสู้จนตาย ด้วยกองกำลังของเจ้าจากอาณาจักรปีศาจนกยูงจักรพรรดิเจ้ามีอิสระที่จะก้าวออกจากสนามรบเมื่อการต่อสู้ในดินแดนว่างเปล่าสิ้นสุดลงข้าจะปล่อยให้ผู้ยิ่งใหญ่จากอาณาจักรจักรพรรดิปีศาจนกยูงกลับมาอยู่เคียงข้างเจ้า เย่ฟู่เทียนกล่าวขณะที่เขาขอโทษกงซวนดูเหมือนว่าเป้าหมายของเขาจะไม่ใช่อาณาจักรปีศาจนกยูงจักรพรรดิตั้งแต่แรก กงซวนเข้าใจว่าในขณะที่คำพูดของเย่ฟู่เทียนฟังดูโหดร้ายแต่ในความเป็นจริงกองกำลังของอาณาจักรปีศาจนกยูงจักรพรรดิได้พ่ายแพ้ไปนานแล้วในการต่อสู้ของอาณาจักรระหว่างเปล่าและค่อนข้างไร้จุดหมายสำหรับพวกเขาที่จะต่อสู้ต่อไป แต่แล้วอีกครั้งที่มีการเล่นในระดับดังกล่าวสัตว์อสูรของพวกเขาถูกควบคุมโดยเย่ฟู่เทียนและพวกเขาจากอาณาจักรปีศาจนกยูงจักรพรรดิถูกลดลงเป็นเบี้ยยังคงเป็นสิ่งที่เธอพบว่าไม่สามารถค้านได้ แสงแห่งสวรรค์เก้าสีส่องประกายและจักรพรรดิอาจหลั่งไหลออกมาจากขนของร่างกายที่ยั่วยวนของกงซวนแสงสว่างส่องไปทุกหนทุกแห่งและผู้ทรงพลังมากมายทั่วสนามรบหันสายตามาทางเธอ ขนศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านหลังกงซวนกระจายออกไปและเมื่อเธอได้รับแสงสว่างจากสวรรค์เธอดูราวกับเทพธิดาที่ไม่มีใครเทียบได้และมีพระเจ้าที่ดูร้ายมากเสียจนมองเพียงแวบเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะสลักความงามดังกล่าวไว้ในจิตใจของบรรดาผู้ที่เห็นจึงยอมจำนนต่อความงามอันน่าอัศจรรย์ของเธอ อย่างไรก็ตามไม่ต้องสงสัยเลยว่าความงามที่จัดแสดงนั้นเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเย่ฟู่เทียนในขณะที่เขาอยู่ที่นั่นแล้วเขาสัมผัสได้ถึงวิกฤตที่กำลังจะเกิดขึ้น กงซวนลูกสาวที่รักของปีศาจนกยูงจักรพรรดิซึ่งมีสถานะเทียบเท่าเซียชิงหยวนแห่งอาณาจักรเซียเธอมาที่สนามรบพร้อมอาวุธของจักรพรรดิปีศาจนกยูงเองขนนกทั้ง9จากพ่อของเธอถูกเติมเข้าไปในขนนกศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างหลังเธอ พลังของเขาถูกสลักไว้กับพวกมันและสิ่งของเหล่านั้นก็มีพลังอย่างเหลือเชื่อเนื่องจากเป็นของจริงของเหรินฮอวงอนอกจากนี้ขนยังเข้ากันได้ดีกับกงส่วนเข้ากับขนนกยูงได้อย่างลงตัว เงาของนกยูงขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้นปีกของมันกางออกบังท้องฟ้าและแม้แต่ศัตรูของเธอก็อดไม่ได้ที่จะประหลาดใจกับความงามของมัน อย่างไรก็ตามดูเหมือนจะมีดวงตาทั่วขนของนกยูงตัวใหญ่ตัวนั้นกงส่วนยื่นมือของเธอและปกคลุมเย่ฟู่เทียนไว้ภายในเขารู้สึกตรงนั้นแล้วราวกับว่าเขาถูกตรึงด้วยแสงของนกยูงพลังการกลืนกินอันน่าสะพรึงกลัวคำรามว่าจะกลืนกินทุกสิ่งรอบตัวเขามากเสียจนแม้แต่พลังของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ก็ไม่อาจสงวนไว้เช่นกัน พลังที่กลืนกินนั้นดูเหมือนจะเต็มไปด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์เพื่อทำลายพลังแห่งกฎเกณฑ์ใดๆเช่นการทำลายพลังทั้งหมดที่เย่ฟู่เทียนสามารถรวบรวมได้แสงศักดิ์สิทธิ์9สีเจาะร่างกายของเขาภายใต้การจู่โจมเต็มพิกัดของกงส่วนเย่ฟู่เทียนดูอ่อนแอและไม่มีในสำคัญอย่างยิ่งราวกับว่าเขากำลังจะถูกทำลายภายในความงามสุดขั้วที่เขาถูกปกคลุมอยู่ภายใน เย่ฟู่เทียนจับเงาแห่งเวลาและอวกาศไว้แน่นอย่างไรก็ตามเวลานั้นเงาแห่งเวลาและอวกาศความว่างเปล่าซึ่งอยู่ในอันดับที่3ของการดำเนินการอันศักดิ์สิทธิ์ของการจัดอันดับ9รัฐดูเหมือนจะถูกครอบงำโดยศัตรูของเขาอย่างสมบูรณ์ แต่แล้วอีกครั้งเมื่อพิจารณาจากสถานะและพลังของกงส่วนทุกอย่างดูเหมือนปกติทั้งหมดแทน นอกจากอุปกรณ์อันศักดิ์สิทธิ์ของกงส่วนแม้แต่กรอศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านหลังกงซุนจงจากหุบเขาเมฆสวรรค์ก็ยังเทียบได้กับเงาแห่งเวลาและอวกาศขุนนางแห่งหุบเขาเมฆาศักดิ์สิทธิ์เป็นเกราะอันดับหนึ่งในอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ย แสงแห่งกฎเกณฑ์แผ่ไปทั่วร่างของเย่ฟู่เทียนแม้ว่าร่างกายของเขาจะแข็งแกร่งอย่างยิ่งแต่เขาก็จำเป็นต้องเสริมสร้างการป้องกันโดยใช้กฎเกณฑ์ แสงศักดิ์สิทธิ์เก้าสีกระทบเขาร่างกายของเขาสั่นสะท้านเมื่อกฎถูกทำลายและแสงศักดิ์สิทธิ์ก็พุ่งตรงมายังร่างกายของเขาสั่นสะเทือนภายในอย่างมาก กงซวนซึ่งยังไม่ได้เป็นนักบุญกระนั้นก็สามารถคุกคามร่างกายของเขาได้ซึ่งเขาเคยชินกับการอาบน้ำยานั่นหมายความว่าการโจมตีที่กงซวนโจมตีเขาโดยการยืมพลังของขนนกจักรพรรดิของจักรพรรดินกยูงปีศาจได้บดบังแสงแห่งความหายนะของเส้นทางอันยิ่งใหญ่อย่างมาก พลังที่กินเข้าไปเพื่อกลืนกินเส้นทางอันยิ่งใหญ่ปกคลุมร่างกายของเย่ฟู่เทียนทุกสิ่งที่อยู่รอบๆดูเหมือนจะไหลไปยังที่ที่กงซวนยืนอยู่ เย่ฟู่เทียนยังติดอยู่ในวังวนที่น่าสะพรึงกลัวนั้นและค่อยๆถูกดึงดูดไปยังที่ที่กงซวนอยู่ เขาจับเงาแห่งเวลาและอวกาศไว้แน่นขณะที่ร่างกายของเขาสว่างไสวไปด้วยแสงระยิบระยับร่างกายของเขาดูค่อนข้างสูงขึ้นเมื่อจุดฝังเข็ม7ดาวทั่วร่างกายของเขาถูกเปิดใช้งานขีดจำกัดของร่างกายของเขาถูกยกขึ้นและเขาก็มีพลังมากขึ้น ภายใต้สภาพเช่นนี้เขารู้สึกราวกับว่าเขาได้สัมผัสเส้นทางอันยิ่งใหญ่รู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขาเองเป็นศูนย์รวมของเส้นทางอันยิ่งใหญ่มีพลังจำนวนที่หาตัวจับยาก บูมแสงสว่างอันน่าใสสยองของความหายนะของพายุถูกปลดปล่อยออกมากวาดทุกสิ่งรอบตัวพวกเขาพายุแห่งแสงแห่งความหายนะกระทบนกยูงที่อยู่เบื้องหลังกงซวน ฉากวันโลกาวินาศถูกมองเห็นรอบตัวพวกเขาและกงซวนรู้สึกราวกับว่าเจตจำนงทางวิญญาณของเธอกำลังสั่นคลอนอย่างรุนแรงพลังแห่งความหายนะพุ่งเข้าใส่จิตใจของเธอโดยตรง ร่างกายของเย่ฟู่เทียนเคลื่อนไหวในเวลาเดียวกันเขาไม่ได้พยายามต้านทานพลังที่กลืนกินอีกต่อไปแล้วและเลือกที่จะเคลื่อนที่ด้วยมันแทนโดยดึงความเร็วสูงสุดที่เขาสามารถทำได้ออกมาในรูปของเงาสุดขั้ว เขาฟาดด้วยง้าวในมือของเขาและระเบิดด้วยแสงทำลายล้างของภัยพิบัติหลอมรวมแสงภายในอาวุธเงาที่กลืนกินของนกยูงได้พังทลายลงตรงนั้นจากนั้นการโจมตีก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามกงส่วนแทบจะไม่สะดุ้งเมื่อเงานกยูงถูกเจาะเข้าไปมือเรียวของเธอกำหมัดแน่นและแสงศักดิ์สิทธิ์เก้าสีพุ่งไปที่มันผสานกับกำปั้นของเธอก่อนที่เธอจะขว้างมันออกไปต่อหน้าเธอหมัดของเธอดูเหมือนจะได้รับแสงของปีศาจนกยูงจักรพรรดิซึ่งปะทะกับเงาแห่งเวลาและอวกาศ บูมเย่ฟู่เทียนถูกเหวี่ยงออกไปข้างหลังพร้อมกับเสียงดังกึกก้องขณะที่แขนของกงซวนรู้สึกสั่นต่อให้มีพลังของปีศาจนกยูงจักรพรรดิแผ่ขยายเพื่อปกป้องร่างกายของเธอแต่เธอก็รู้สึกว่าแขนของเธอชาขณะที่เธอโจมตีจากอาวุธของคู่ต่อสู้มันเป็นข้อพิสูจน์ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของเย่ฟู่เทียน ในช่วงเวลาต่อมากงซวนเห็นคู่ต่อสู้ของเธอดึงส่วนโค้งอันแพรวๆกับร่างกายของเขาและพุ่งตรงไปหาเธอต่อไปการโจมตีนั้นดูเหมือนจะอัดแน่นมากกว่าครั้งสุดท้ายของเขา ปีกที่สวยงามของเธอกระพือและเธอก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเหวี่ยงหมัดออกไปอีกเห็นเงานกยูงและขนพราวนับพันพันอันจากเก้าสีถูกปลดปล่อยออกมาตั้งใจจะฝังเย่ฟู่เทียนที่นั่นแล้ว เย่ฟู่เทียนถูกโยนกลับมาอีกครั้งเขารู้สึกราวกับว่าเขาได้รับจำนวนครั้งนับไม่ถ้วนภายในเสี้ยววินาทีนั้นแต่เขายังคงวาดเส้นโค้งที่พร่างพรายขึ้นไปในอากาศและดำดิ่งลงไปด้านล่าง กงซวนกางปีกออกและบินเห็นว่าเย่ฟู่เทียนมีพลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆร่างทั้งสองยังคงปะทะกันกลางอากาศด้วยพลังทำลายล้างโลกที่เล็ดลอดออกมาโดยรอบ คลื่นกระแทกสีม่วงกระเด็นออกไปเมื่อแสงศักดิ์สิทธิ์เก้าสีพุ่งเข้าหาสภาพแวดล้อมร่างชั้นยอดใดๆก็ตามที่พยายามเข้าใกล้ก็ถูกแสงศักดิ์สิทธิ์เก้าสีทะลุทะลวงอย่างน่าประหลาดและตายในที่นั้น ไม่มีใครสามารถทนต่อผลกระทบที่เกิดจากการต่อสู้ระหว่างกงซวนและเย่ฟู่เทียนได้ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็นข้อพิสูจน์ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่มนุษย์และสัตว์อสูรกำลังปลดปล่อยกันและกัน มีบางคนหันความสนใจไปที่การต่อสู้ระหว่างคนทั้งสองเย่ฟู่เทียนดูเหมือนจะแยกตัวเองออกเป็นร่างโคลนนับพันราวกับภาพติดตาปรากฏอยู่ตลอดราวกับไร้ขอบเขต ภาพติดตาโจมตีอย่างฉุนเฉียวแม้จะปกคลุมไปด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ของนกยูงแต่พลังที่ปรากฏขึ้นก็ไม่สามารถตรึงเย่ฟู่เทียนลงได้อย่างสิ้นเชิง ในขณะนั้นเงาสุดขีดนับพันรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวสภาพแวดล้อมของพวกเขาโห่ร้องเป็นกฎเกณฑ์และเส้นทางที่ยิ่งใหญ่ก้องกังวานเขาฟาดฟันด้วยการโจมตีของง้าวด้วยพลังทำลายล้างดิน บูมได้ยินเสียงดังก้องขณะที่ร่างของกงซวนถูกโยนทิ้งอย่างแรงแขนของเธอสั่นและแสงด้านหลังของเธอดูเหมือนจะรีลงบ้าง เวลาและพื้นที่ดูเหมือนจะหยุดเคลื่อนไหวโดยมีเย่ฟู่เทียนอยู่ตรงกลางแสงศักดิ์สิทธิ์เก้าสีพุ่งผ่านเข้ามาทำลายกฎของเส้นทางอันยิ่งใหญ่และฉีกอำนาจการผูกมัดของกฎอวกาศออกจากกันดวงตาของกงซวนจับจ้องไปที่เย่ฟู่เทียน เธอรู้สึกราวกับว่าพลังน้ำขึ้นน้ำลงที่น่าสะพรึงกลัวกำลังกวาดไปในทิศทางของเธอและพลังก็เพิ่มขึ้นในขณะที่มันเคลื่อนที่ราวกับว่ามันเป็นคลื่นยักษ์สึนามิที่จะทำลายทุกสิ่ง แสงแห่งความหายนะอันน่าสยดสยองกระทบกับเธอในขณะที่กำลังที่เข้ามาปะทะกับแสงศักดิ์สิทธิ์เก้าสีเย่ฟู่เทียนก้าวไปอีกขั้นพื้นที่สั่นสะเทือนราวกับว่ามันกำลังจะแตกดูเหมือนว่าเขาจะหลอมรวมเข้ากับพื้นที่ทั้งหมดและเส้นทางอันยิ่งใหญ่ก็สะท้อนกับเขา ภาพติดตาของอวกาศมาและไปในชั่วพริบตาทะลุผ่านอวกาศแสงศักดิ์สิทธิ์อันเจิดจ้ากระทบกับกองกำลังที่เข้ามาแต่ก็ถูกทำลายลงด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวด้วยง้าว นั่นคือการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดจากง้าวที่มีชื่อเป็นอาวุธความว่างเปล่า ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าถูกลดทอนจะเหลือเพียงความว่างเปล่า เงาของนกยูงปรากฏขึ้นในลักษณะพร่างพรายอยู่ด้านหลังกงส่วนแสงเก้าสีไร้ขอบเขตพุ่งเข้ามาและขู่ว่าจะจมเย่ฟู่เทียนในนั้น ดวงตาปีศาจของกงส่วนจ้องไปที่เย่ฟู่เทียนอย่างไม่สะทกสะท้านแขนของเธอถูกเหวี่ยงออกไปตรงหน้าเธอด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ส่องผ่านอากาศไปยังเย่ฟู่เทียน เงาแห่งเวลาและอวกาศถูกปลดปล่อยออกมาในขณะนั้นแสงศักดิ์สิทธิ์เก้าสีดูเหมือนจะถูกเปิดออกโหมกระหน่ำขณะที่พวกมันพุ่งไปที่ด้านข้างของเย่ฟู่เทียนทำให้พื้นที่รอบตัวพวกเขาจมน้ำตาย พลังนั้นทำให้ใบหน้าของกงส่วนซีดเผือกแสงแห่งขนนกศักดิ์สิทธิ์ปกคลุมร่างกายของเธอขนนกศักดิ์สิทธิ์เส้นหนึ่งตกลงมากระทบกับอาวุธที่เข้ามา ดูมพลังของเงาแห่งกาลเวลาและห้วงอวกาศดูเหมือนจะแทรกซึมการปกป้องขนนกศักดิ์สิทธิ์ด้วยเสียงก้องกังวานกระทบร่างกายของกงซวนอย่างรุนแรง ร่างของเธอถูกเหวี่ยงทิ้งไปเมื่อปีกของเธอถูกกางออกและมีรอยร้าวมากมายที่พวกมันเห็นรูปลักษณ์อันน่าทึ่งของเธอดูค่อนข้างซีดและมีเลือดอยู่ที่มุมปากของเธอกงซวนกงซานเรียกเขากำลังต่อสู้กับเซียชิงหยวนในขณะนี้เขากระพริบตาและออกจากสนามรบที่เขาอยู่หลังจากที่ได้เห็นสถานการณ์ของน้องสาวดวงตาของเขายังคงจ้องมองอย่างเย็นชาไปที่เย่ฟู่เทียนขณะที่เขามุ่งหน้าไปยังกงซวน ข้าแพ้กงซวนดูค่อนข้างซีดเธอแพ้เย่ฟู่เทียนผู้ฝึกตนผมสีเงินที่ไปเมืองของเธอทุกวันเพื่อยั่วยวนเธอ กองกำลังของอาณาจักรปีศาจนกยูงจักรพรรดิลดลงจนกลายเป็นเบี้ยของศัตรูพวกเขาประสบความสูญเสียอย่างท่วมท้นในการต่อสู้ของอาณาจักรระหว่างเปล่าและในขณะนี้แม้แต่เธอก็ยังถูกคนอื่นเอาชนะเป็นการส่วนตัวพวกเขาพ่ายแพ้ในทุกแนวรบในการต่อสู้ของอาณาจักรระหว่างเปล่าในปีนั้น กงซวนเต็มไปด้วยความมั่นใจเมื่อเธอมาสั่งกองกำลังของเธอเป็นการส่วนตัวในการต่อสู้ของอาณาจักรระหว่างเปล่าอุทิศตนเพื่อคืนชัยชนะด้วยกองกำลังของอาณาจักรปีศาจนกยูงจักรพรรดิไม่มีใครคาดคิดว่าจะต้องเผชิญกับจุดจบที่โหดร้ายเช่นนี้ กองกำลังของอาณาจักรอสูรของจักรพรรดินกยูงข้าแนะนำให้เจ้าถอยห่างจากสนามรบได้ยินเย่ฟู่เทียนพูดกับกงซวนขณะลอยขึ้นไปในอากาศจากนั้นเขาก็หันความสนใจไปที่สนามรบอื่น คงจะเป็นเรื่องที่น่าอับอายสำหรับผู้มีอำนาจจากอาณาจักรจักรพรรดิเซี่ยหากพวกเขายังคงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ในขณะที่ศัตรูกำลังยุ่งอยู่กับการต่อสู้ด้วยตนเองเมื่อกองทัพจากอาณาจักรจักรพรรดิเซี่ยเข้าร่วมการต่อสู้พวกเขาก็บดขยี้กลุ่มศัตรูภายในเวลาอันสั้นสังหารผู้ยิ่งใหญ่จำนวนมากจากอาณาจักรของจักรพรรดิหลี่ นอกจากนี้กองกำลังจากอาณาจักรจักรพรรดิหลี่ก็ได้ถอยทัพไปแล้วโดยไม่ได้เจตนาจะสู้ต่อไปอีกอาจกล่าวได้ว่าพวกเขาได้รับความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายหลี่เหยาหยวนจินและคนอื่นๆถอยทัพออกไปไกลพร้อมกับกองทัพของพวกเขาเตรียมที่จะจัดกลุ่มใหม่และปกป้องเมืองของจักรพรรดิหลี่ความหวังทั้งหมดจะไม่สูญหายไปหากธงจักรพรรดิของพวกเขายังคงยืนอยู่